สวัสดีครับผมพบผมนะครับพี่แจวนะครับ วันนี้มารีวิวรถนะครับ1คัน ซึ่งเป็นรถที่อยู่กับเรามาสักพักละมาทำโปรโมชั่นพิเศษพร้อมกับลดราคานะครับผมวันนี้เป็นรถอะไรเดี๋ยวมาชมกันครับ ในส่วนห้องเครื่องนะครับคันนี้เป็น Toyota นะครับ Hilux Vigo นะครับแชมป์ตัว Smart Cab 2.5J นะครับตัวเกียร์ธรรมดาปี 2013 ตัวนี้เปิดฝากระโปรงมานะครับรถเนี่ยโดยรวมถือว่าสภาพโอเคเลยนะครับ การใช้งานเนี่ยถือว่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมีความแน่นอนนะครับตัวรถเองเนี่ยฝากระโปรงได้เดิมนะครับไม่เคยแกะทำสีเลย จะมีในส่วนของตัวแก้มขวาที่เคยทำสีมาอันนี้ก็ต้องบอกตรงๆนะครับในส่วนของคานหน้าเดิมครับห้องเครื่องแห้งสะอาดครับ โดยรวมถือว่าสมบูรณ์ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องโดยสารนะครับห้องโดยสารคันนี้เนื่องจากว่าเป็นรถ Smart Cab นะครับหรือว่า cab เปิดได้นะครับเดี๋ยว insert ให้ดูนะครับว่าเป็น Smart Cab ยังไงตัวรถนะครับภายในเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีการช้ำเลยพวงมาลัยเนี่ยไม่มีรอยถลอกเลยนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่มันแสนกลางๆนะครับตัวเบาะเป็นเบาะกำมะหยี่สี two-tone ครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา5 speed นะครับรถคันนี้เนื่องจากเป็นตัว J เลยไม่มีแอร์แบ็กมาให้นะครับแต่ว่าฟังก์ชันทุกอย่าง CD MP3 ฟังได้ปกติแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวข้างหลังกันว่า Smart Cab คันนี้สามารถเก็บของได้เยอะขนาดไหนไปชมกันครับ อ่ะมาต่อที่ท้ายรถนะครับผมคันนี้เป็น Smart Cab อย่างที่บอกไปตัวรถเองเนี่ยเป็นรถกระบะนะครับท้ายเนี่ยจะกว้างประมาณนี้เลยถ้าเกิดดูจากสายตาอยู่มา 2,000 ลิตรนะครับที่สามารถใส่ของได้ตัวรถเดิมทีเนี่ยจากโรงงานไม่มี Carryboy นะอันนี้เจ้าของเดิมมาติดตั้งนะครับเป็นตัว Carryboy มูลค่ามัน 30,000 กว่าบาทนะครับก็สามารถที่จะใส่ของเนี่ยโดยที่ไม่เปียกฝนไม่โดนแดดแน่นอนนะครับผมใครที่อยากหารถอเนกประสงค์นะครับพร้อมใช้งานนะครับต้องคันนี้เลยเดี๋ยวไปสรุปราคากันนะครับแล้วก็โปรโมชั่นด้านหน้ากัน
ไอ้ยะ
ก็เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับในส่วนของโปรโมชั่นและราคาที่นำเสนอนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota HiLux VIGO CHAMP Smart Cab 2.5J เกียร์ธรรมดาปี 2013 แท้นะครับคันนี้ราคาค่าตัวเดิมทีเนี่ยเราขายอยู่ 389,000 บาทวันนี้เราไม่ขายครับเราลดราคาพิเศษนะครับสำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ เหลือราคาเพียง 359,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ไอ้ยะ
ท่านใดที่มองหารถอเนกประสงค์พร้อมใช้งานนะครับ แนะนำคันนี้เลยครับ Toyota HiLux VIGO CHAMP นะครับผมและแนะนำร้านนะครับร้านโคตรสวยนะครับอยู่บนถนนลำลูกกาคลอง2ปทุมธานีและพบกันที่ชุมนะครับผมสวัสดีครับ